สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วอีกแล้วนะครับผม บ้าบ้าบอบอ ก็มายกลอบอีกแล้วอีกตามเคยนะครับ ไม่รู้ว่าสิมีปลาหรือเปล่านะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตก 2-3 วันติดนะครับผม โอกาสที่ปลาจะเข้าลอบสูงนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ปลาจะขึ้นจากน้ำลึกมาเล่นฝั่งนะครับ เพื่อที่จะหาที่วางไข่นั่นเองนะครับ โอกาสที่ปลาจะติดลอบมีสูง อู้ พี่น้องตกใจหมด ยานงู <laughs> ดูหลังนี้นะครับผม ที่หลังนี้ก็เข้าบ่อยนะครับ ถ้าฝนตกนะพี่น้อง มาดูก่อน สิมีแต้มให้ชมกันไหมนะครับผม ตอนนี้เป็นลอบ 3 นิ้วครึ่งนะครับ 3 นิ้วครึ่งนะครับ ความห่าง โอ้ย โอ้ย มี เอา ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอ้ย ติดอะไรนี่ โอ้ย สองแต้มสวยๆ ดู ปื้อ ดู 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 มาอีกแล้ว เอา โอ้โห พี่น้อง ข้อดีของปลาธรรมชาตินะครับ เนื้อเขาจะแน่นนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ อุ้ย แน่นแบบยิ่งกับสาวแก่แม่ม่ายเลยทีเดียว <laughs> นี่พี่น้อง หมานบ่หมาน ดูเอานะครับผม สองแต้มนะครับ ลอบละตัวสองตัวก็เอานะครับ ดีกว่าไม่ได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเพจแล้วก็ YouTube เล็กๆ นะครับ อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับผม เข้ามาชมแล้วก็กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ เดี๋ยวอุ๊ชิตับจะปลดปลานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดพืชพือกดไปเลย